สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวให้เสี่ยมิ้มหาปลาไหลให้กินกัน อู้ ดินเหนียวอย่างงี้มีปลาไหลบ่ มุมนู้น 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 ไม่มีครับ มุมนู้นน่ะ มุมนู้นน่ะ โอ้ ไม่เคยหาปลาบ่วะ หรือว่าทำบาปไม่ขึ้น ตรงนู้น ตรงนั้น มุมน่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่มี มิม เดินมาตรงนี้อีกเนี่ย ต้องเอาให้ได้สักตัวหนึ่ง เอาแถวนี้แหละ ว้า ดินสวยดิ ตรงเนี้ย ดินสวยจน ไม่มีครับ พิมพ์ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ไม่มี ถอยมา ถอยมา ไปมา นั่นแหละ ไล่มาเลย โอ้ โดนเจ้าของที่ต้มแล้วเนี่ย เพราะว่าปลาไหลเยอะแยะ ไม่มีครับ เดินมา มิม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงเนี้ย เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่มีวี่แวว หมดแล้วครับ ไม่มี โอ้ย เศร้าเลย ทำบาปไม่ขึ้นครับ ทำบาปไม่ขึ้น